สู้นะลูกสู้สู้นะลูกสู้นะ สู้นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ประชาราชจงเจริญ เผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ถ้าไม่ยอมปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ จากสิบข้อจะเหลือข้อเดียว
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศ
ประคองหัวไว้
ประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ไปไปข้างหน้า
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์
มีการแจ้งแล้วว่าจะนำคุณลุงปนัสยาไปที่ตชดภาคหนึ่งก็คือคงเป็นที่คลองหลวงคลองห้านะคะ ขณะนี้รถของเจ้าหน้าที่ที่นำตัวลุงปนัสยาได้กำลังเดินทางออกจากโรงแรมแล้ว
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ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 ศักดินาจงพินาศ
ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเราได้ไลฟ์ในบริเวณที่คุณลุงปนัสยาได้ถูกนำตัวไปแล้วแล้วก็ได้ยินเจ้าหน้าที่สอบถามกันว่านำตัวไปที่ น่าจะเป็นที่ของห้าที่ ยี่สิบเอ็ด คนเคยถูกนำตัวไปแล้วก็เดินทางออกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะเราขอยุติการไลฟ์ของข่าวพลังมดเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ตอนนี้เราขอติดตามข่าวกรณีของคุณณัชนนท์อีกคนนึงซึ่งมีภาพที่ถูกนำใส่รถเข็นเหมือนกันไม่ทราบว่าคุณณัชนนท์ถูกนำไปก่อนหรือว่าเป็นคุณลุงที่เดินทางไปเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่บางส่วนได้เดินทางออกจากโรงแรมแล้วพี่ณัชนนท์ยังอยู่ไหมคะ น้องชื่อณัชนนท์เอาล่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วติดตามข่าวพลังมดได้นะคะขอบคุณที่ติดตาม